ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
ขณะนี้เราได้มาอยู่ณ อุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาวครับ ซึ่งณที่แห่งนี้เราจะมีธารน้ำแร่ร้อนนะครับ ธรรมชาตินี่ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์เลย
นี้รายการเชฟครัวหัวข่วยออกนอกสถานที่
บ่อน้ำแร่ร้อนพรรั้งคือชื่อของเขา ท่านใดที่สนใจที่จะมานะครับ ก็ ก็หาทางมากันเอาเองนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับเส้นทาง
ก็ search ทาง Google หาแผนที่เอาเองนะครับ พอดีเราจะมากินไข่ลวก วันนี้ตอนนี้มัน บ่ายสี่แล้วมาตอนเย็น
แล้วก็ไข่ลวกก็ทางผู้จำหน่ายเขาก็บอกมันไม่เหมาะสมที่จะมากินในตอนเย็นนะ
<laughs> ทำไมครับ
มันก็จะทำให้เราร้อนในนะเขาบอก
อ๋อ
แล้ววันนี้มีแขกรับเชิญสองท่านด้วยกันนะครับ เป็นคุณสัวจรินและก็คุณพิญญดา ทักทายแฟนๆหน่อยครับพิญญดาบอกมือทักทายหน่อย
บ๊ายบายเลยลูกบ๊ายบาย
จุกกรูเลยลูก จุกกรู เธออาจจะยังเขินกล้องหน่อยนะครับ เพราะว่ายังไม่ค่อยชินสักเท่าไหร่นะครับ
ก็นักท่องเที่ยวเรามีมากมายนะครับ
ที่นี่มีนักท่องเที่ยวมากมาย หลากหลายเชื้อชาตินะครับ อาจจะมีไทย แล้วก็ พม่านะครับ
ก็ส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาติที่มาเที่ยวกันที่นี่กันนะครับ
และช่วงนี้สนับสนุนรายการโดยเครื่องดื่มโค้ก
ดูครับ
สดใสทุกครั้งที่ดื่ม โค้กนะครับ
ก็เป็นสปอนเซอร์หลักของทีมฝนแปดแดดสี่เหมือนกันนะวันนี้ผมก็ใส่เสื้อฝนแปดแดดสี่มาเหมือนกัน
ส่วนผมนี่ใส่เสื้อ อะไรเนี่ย
ปั่นจักรยาน
เชียงคานนะครับ นี่ก็เช่นกันนะครับ
เชียงคานเหมือนกันครับเกี่ยวกับจักรยานทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้
นอกจาก เราจะเป็นนักปั่นจักรยานแล้วเราก็ยังเป็นเบาหวานด้วยนะครับ
ครับ ความดัน
เพราะว่าดื่มโค้กนี่นะครับ
วันนี้ เราของเรารายการอะไรนะครัว
หัวหัวควาย
หัวควย
หัวหัวควาย
ควย
เป็นไงธรรมชาติ อันนี้ไม่ได้เติมแต่งเติมเสริมเลยครับของแท้นะฮะ ฮะ
เดินไปตรงนู้น
อ๋อนี่ไงกูโดด น้ำนี่ลึกนะครับ
ไม่ได้
ยี่สิบเมตร
ตรงนี้มีแต่น้ำเย็นอย่างเดียวครับที่นี่
น้ำนี่ค่อนข้างจะเย็นนะฮะแต่สำหรับผู้ที่ไม่ชอบน้ำเย็นเราก็ยังมีน้ำอุ่นน้ำร้อนไว้คอยบริการนะครับท่านสามารถลงไปแช่อาบหรือว่าจะแช่ขา
อยู่ตรงไหนครับ
ให้ปาล์มตอดเล่นก็ได้นะฮะ และนี่นะครับคือ บ่อน้ำร้อน ธรรมชาติ ที่จะ มันร้อนจริงๆครับ ร้อนเข้าไปถึง ง่ามดาบ
จากร้อนหมดแล้วตอนนี้
ผมต้องปรับ ปรับอุณหภูมิก่อนนะ ไม่ใช่อยู่ๆว่าจะจะลงไปได้เลย
แล้วสรรพคุณมันมีอะไรบ้างครับแช่น้ำร้อนนี่
สรรพคุณเนี่ยถ้าแช่แล้วก็ จะให้ทำให้เราสดชื่นแล้วก็ เลือดลมสูบฉีดดีนะครับ
เบาหวานความดันอัมพฤกษ์อัมพาต
ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ
อ๋อคือไม่มีประโยชน์อะไรที่หาอะไรที่มาแช่เนี้ย
มีบ้าง
อ๋อมีบ้างอะ
แล้วแต่ท่าน
แล้วแต่ท่านนะ
แล้วแต่ท่านจะนึกออกว่า
อยากจะให้มันเป็นอะไร
มันมีประโยชน์อะไรมันก็
ก็แล้วแต่ท่าน
มันก็คงจะมีแหละ
อืมเอาไปบูชา
บางคนก็ตักเอาไปดื่มรับประทาน
อืม แต่ตอนนั้นผม
เกจิบางท่านก็เอาไปไปทำน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
อืม
ก่อนทำร้อนที่นี่แหละ ครับ แล้วก็แทบจะหมดแรงกันไปเลยทีเดียวนะครับ
มาแม่กุญแจก่อนเลย
น้ำมันร้อนจริง
ลืมบอกท่านผู้ชมนะครับว่าค่าเข้ามาเล่นนี้คนละยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับไม่แพงนะครับ กับการที่ได้เข้ามาดื่มด่ำซึมซับ
ๆกับธรรมชาติ
ธรรมชาตินะครับนี่คือรางวัลของธรรมชาติมองไปรอบๆตัวเรานะครับมีแต่ต้นไม้
ตรงนี้
ที่จะให้ท่านรู้สึกสดชื่นหลังที่ได้เหน็ดเหนื่อยจากการงานมามากมายนะฮะ และวันนี้ ทางทีมงานครัวหัวข่วยคงต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับมีโอกาสหน้าเราคงได้พบกันใหม่
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ